สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้สวยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 ไหนบอกครูซิคราวที่แล้วใครจำได้บ้างว่าเราเรียน อะไรไป พอจะมีแบบคุ้นๆบ้างไหม เอาสมุดมาอยู่ใกล้ๆยังลูก มีคนตอบถูกแต่ทำไมไม่มีเสียงอะลูก เอา สักครู่นะ อ่ะ
กูต้องใช้หน้าจอ
จ้า
วิธีแก้ไข ทำไมหนูได้ยินเสียงครูอะ
วิธีแก้ไขปัญหาเนาะ วิธีแก้ไขปัญหาเนาะ
ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
โอเค เรามีวิธีแก้ไขปัญหากี่แบบท
เอ้าทำไมตอนแรกยังได้ยินเสียงอยู่เลยทำไมตอี่นนี้ไม่ได้ยินเสียงแล้ว
ครูบอกไปอะมีกี่แบบลูก วิธีการแก้ปัญหาน่ะ
หรือว่าครูลืมปิดไมค์เอ้ยหรือครูปิดไมค์อยู่
ฮัลโหล
ใช่ครูปิดไมค์อยู่
ได้ยินบอ ได้ยินไหมคะ
เมื่อกี้ครูปิดไมค์อยู่
หรอลูกหรอ นานหรือยัง พอดีเมื่อกี้มีเสียงโทรศัพท์ไง ครูก็เลยปิดแป๊บหนึ่ง โอเค มาค่ะ คราวที่แล้วยังจำได้อยู่ไหมคะว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันมีหลากหลายแบบเลย แต่ครูฝันเนี่ยได้ยกตัวอย่างไว้3แบบจำได้ไหม3แบบ จำได้เปล่าจำได้เปล่ายังจำได้อยู่ไหม ครูจะแชร์ให้ดูนะ3แบบเนาะ คือแบบอะไรมั่ง คือแบบอะไรมั่ง ลองผิดลองถูก
การล
ใช่ใครพูดเนี่ยเก่งมากเลย
อง
แบบลองผิดลองถูก แล้วแบบไหนอีก
ก็แบบ
การขจัด
การขจัด แล้วแบบไหนอีก
แล้วก็วิธีการแก้ปัญหา
การใช้ความสัมพันธ์
การใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่มีเหตุผลซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งครูยกตัวอย่างไว้สองแบบแล้ว ก็คือแบบการใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่มีเหตุผลซึ่งกันและกัน กับการขจัด จำได้อยู่เปล่า ที่ครูมีตารางแล้วมีเลขให้อะจำได้ไหม ความสัมพันธ์ของข้อมูลซึ่งกันและกันอะจำได้ปะ ที่มีเลข1ถึง4อะจำได้ไหม แล้วครูบอกว่า
จำได้ครู
ห้ามให้เลขมันซ้ำกันทั้งแนวตั้งและแนวนอนจำได้ไหม
จำได้ครับ
อันนี้ แล้วก็อีกอันนึง
จำได้ครับ
อีกอันนึงที่ครูบอกว่าการขจัดที่ครูบอกว่ามีเด็กอยู่3คนจำได้ไหม แล้วมีของ มีเด็กอยู่3คนใช่ไหม1 2 3เนี่ย แล้วมีของมาให้ มีข้อความมาให้ แล้วให้เด็กๆกำจัด อันไหนที่มันไม่ใช่เนี่ยให้กากบาททิ้งจำได้ไหม อันไหนที่เขาไม่มีให้กากบาททิ้งใช่ป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้วันนี้เราจะมาดูอันนี้คือแบบ ที่เราทำไปแล้ววันนี้เราจะมาวิธีนี้ก็คือลองผิด
นี่ไง
ลองถูก
ครู
เราจะมาดูลองผิดลองถูก
นี่ไงที่ครูบอกว่าครูจะมา
โดยครูมีคำถามมีโจทย์มาให้คือ
นี่ไงที่ครูบอก
ครูต้องการให้ปลาเนี่ยที่มันหันหน้ามาทางซ้ายมือเนี่ยนะเห็นไหมมันหันหน้าไปทางซ้ายมือใช่ไหมลูกอยากให้มันหันกลับไปทางขวามือ
อีกทาง
โดยให้เด็กๆเนี่ยขยับก้านไม้ขีดให้บอกครูด้วยว่าหนูเนี่ยทำให้ปลามันหันไปทางขวามือเนี่ยต้องขยับก้านไม้ขีดกี่ก้านและก้านใดบ้าง ลงมือทดลงไปในสมุดเด็กๆฟังครูนะคะวันนี้นะในสมุดหนูจะมีแต่สิ่งที่หนูทดเกม สิ่งที่หนูทดเกมฝึกทักษะวิธีการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยครูจะให้หนูทดลงไปในสมุดดังนั้นหนูต้องเขียนชื่อนามสกุลชั้นและวันที่ลงในสมุด แล้วก็ทดลงไปอนุญาตให้ทดแบบไหนก็ได้ตามแต่นักเรียนเข้าใจ โอเคไหม พอหมดชั่วโมงหนูก็ต้องถ่ายรูปหน้าที่ทดนั่นแหละส่งครูเท่านี้
โอเคนะ
ง่ายไหมคะง่ายไหมคะ
อ๋อ ต้องง่าย โอ้แต่ว่า
ง่ายละสิใช่ไหมแต่ต้อง
ใช่
ตกแต่งให้ครูหน่อยนะไม่ใช่ล้นๆเลยนะตกแต่งนิดนึง แล้วสิ่งที่ครูบอกว่าต้องส่งทุกครั้ง
ง่ายมาก
ไม่ว่าจะมีงานหรือไม่มีคืออะไรคะ
ลูก
เก่งมากค่ะต้องส่งรูปเวลาเรียน1ภาพถ้ามีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆหนูให้ผู้ปกครองช่วยถ่ายให้1รูปถ้าไม่มีหนูก็แคปหน้าจอก็ได้เนาะหรือถ้าไม่มีจริงๆผู้ปกครองกลับมาตอนเย็นทำให้หนูเนี่ย นั่งเขียนแล้วก็ให้ผู้ปกครองจดให้ผู้ปกครองถ่ายรูปโอเคนะคะตามนี้เนาะนะส่งในอัลบั้มคอมพิวเตอร์ทั้ง2อย่างเลยนะลูกทั้งงานด้วยแล้วก็ภาพนะคะ นะอ้าวทดเลยลงมือทดเลยเพราะเวลาเสร็จแล้วเนี่ยครูจะให้ถ่ายที่ทดเนี่ยลงอัลบั้มโอเคทดเลยลูกหนูจะทำยังไงได้กี่ก้านต้องขยับกี่ก้านให้ลองคิดดูหลายๆแบบนะคะ
ครูง่ายมาก การอ่าน
จ้ะ ให้ลองคิดหลายๆแบบแล้วเราจะเลือกแบบที่ดีที่สุดก็คือใช้ก้านขยับก้านน้อยที่สุดใช่ไหม หนูลองคิดดู
ได้
บางคนได้8 ก้านโอ้โหเยอะมากเลยเราอาจจะคิดได้น้อยกว่านั้นลองดู
โอ้ย คือครูก็คือ
ครับทำยังไงบ้างครับเมื่อกี้พอดีผมไปเข้าห้องน้ำมาครับ
โอ้หนูว่าต้องขยับหลายก้านเลยถึงจะผ่านไปทางนี้
ลองดูครับ
ก็คือต้อง
ครูครับทำยังไงบ้างครับ
ครับผม ว่าไงลูก
ทำยังไงบ้างครับ ทำยังไงบ้างครับ
อ๋อ ครูบอกว่าวันนี้เราจะมาเรียนวิธีการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูก เราจะมาลองทำโจทย์ข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องการให้ปลาเนี่ยจากเดิมปลาตอนนี้หันหน้าไปทางซ้ายลูก อยากให้ปลาหันหน้าไปทางขวา คือด้านนี้ขวา เขาถามว่าจะต้องขยับก้านไม้ขีดกี่ก้านและขยับก้านไหนบ้าง ซึ่งครูบอกว่าให้หนูเนี่ยทดลงไปในสมุดเลย ให้เอาสมุดมาเขียนวันที่ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ทดลงไปเลย พอหมดชั่วโมงเนี่ยครูจะให้เด็กๆเนี่ยถ่ายรูปที่เด็กๆทดเกมทุกเกมเนี่ย
เขียน
เกมฝึกทักษะการคิดทุกเกมเนี่ยในแก้ปัญหาทุกเกมเนี่ย แล้วถ่ายรูปส่งครูในอัลบั้มวันนี้เท่านั้นเนาะ ส่วนรูปต้องส่งทุกครั้งอยู่แล้วเนาะ โอเค ในอัลบั้ม งานคอมพิวเตอร์เลยนะลูก ไม่ต้องส่งอัลบั้มอื่นนะ ทั้งรูปและก็งานนะคะ
เอโค้ทำยังไงถึงจะหันไปแบบให้น้อยมากสุดหนูว่าของหนู
ให้หนูคิดก่อนสิลูก ลูกอย่าเพิ่งถามสิ ลูกต้องใช้ความคิดของตัวเองก่อนเนาะ ลองดูลองดู
ใช้ความคิดของหนู นี่คือความคิด
ครูครับที่สองวาดใช่ไหมคะ
ความคิดของหนูก็คือต้องขยับการทั้งหมดเลยเพื่อจะเปลี่ยนได้ แล้วต้องเปลี่ยน หมดเลย ว่าลูกปลานี้ต้องเปลี่ยนหมดเลย
อ้าวให้เวลาคิดประมาณ 5 นาทีนะคะ เด็กๆ ลงมือค่ะ
ครูเขียวมันเดียวอะไรเปล่าครู
จ้า เขียนวันที่ ชื่อ ชั้น เลขที่ ให้เรียบร้อย 5 นาทีนะคะ ลงมือค่ะ มีใครได้น้อยกว่านี้ไหมคะ
แต่ความคิด
น้อยสุดเท่าไหร่เอ่ย
น้อย
ตอนนี้ 4 ก้านใช่ไหมลูก ตอนนี้ 4 ก้านเนาะ
ตอนนี้ ประมวลผลว่ามีคนที่ออกมาสักสี่ก้าน ไม่มีใครน้อยกว่าสี่ก้าน หนูขยับหมดเลยอะครู มันคิดยังไงถึงจะได้สี่ก้าน
เอางี้
นี่คือ
เดี๋ยวให้คนที่4ก้าน อู้มี2ก้านด้วยเหรอลูก คนที่4ก้านช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ใครจะเป็นตัวแทนของคนที่4ก้านช่วยบอกหน่อยว่าหนูทำยังไงเอ่ย ทำยังไงเอ่ย
วัสดุ
หนูขยับก้านไหนมั่งลูก
ผมเอา H กับ F ไปต่อหลัง A กับ C ครับ
อ๋อ อันนี้เอาออก แล้วไปต่อ A กับ C อย่างนี้เหรอลูก
ครับ แล้วก็ขยับ B กับ G ครับ
ขยับ B กับ C กลับด้านเนาะ
กลับด้านอ่ะ
กลับด้านไปอย่างนี้เนาะ
อ๋อลืมไปว่ามันสามารถจะเปลี่ยนได้นี่นะ
อย่างนี้เนาะ โอเค
ครับ
ก็จะได้เป็นปลาหันหน้าไปทางขวาแล้ว
หนูก็เพิ่งรู้ว่ามันสามารถจับมาหนูเพิ่งรู้ว่า
โอเค ได้ค่ะแบบนี้ได้ แต่อยากรู้ว่ามีแบบอื่นอีกไหมเอ่ย
สองก้านนะครูถามคนที่เขาขยิบสองก้าน
อะไรนะคะ
เมื่อกี้มันเก็บไว้ว่าสองก้านมันไม่อยากครู ถามเขาสิ
ทางตะวัน
เนี่ยครู
ให้ถามว่าอะไรนะลูก ให้ถามว่าอะไรนะคะลูก
เนี่ยครูไม่ เนี่ยครูเนี่ย อิทธิพลเนี่ยครูเชื่อจีเนี่ยครูสองสอง
ทำไมคะ อ๋อเขาบอกว่าสองก้านเหรอ
สอง
ทำยังไงเอ่ยอิทธิพล
ครับ
ออกเลย
สองก้านทำยังไงเอ่ยลูก ได้ด้วยเหรอ อยู่ไหน อิทธิพลอยู่ไหนคะ สองก้านทำยังไงลูก
อิทธิพลออกไปแล้วครับ
อ้าว
สายนี้รีบออก
ได้แปด
แต่ครูเหมือนว่าครูจะคิดได้สามก้านนะ เด็กๆ ลองคิดดูซิสามก้านนะลูก หนูลองคิดดูซิสามก้านได้ไหมลูกสามก้าน
หนูคิดได้แค่สี่ก้านอะ
ลองดูอีกทีนึงนะคะ เพราะครูคิดเนี่ยได้สามก้านเนาะ ลองคิดอีกทีซิ ครูคิดได้สามก้านนะลูก ได้ไหม ตอนนี้ครูคิดได้สามก้าน ขยับตรงไหนดี
อ๋อครูหนูก็ได้สามก้ามครู
รอทำยังไงคะ
เอ้ย
ไหนบอกสิ
หนูได้สี่ก้านแล้วหนูได้สี่ก้าน
อ้าว ขออนุญาตปิดเสียงนะคะลูก เด็กน้อยที่เปิด โทรทัศน์ให้ครูฟังไม่ได้อยากฟังโทรทัศน์ตอนนี้ลูก อ่ะ อยากฟังเสียงเด็กๆตอบว่าสามก้านได้ไหม
ของหนูคือ เอา G ไว้ต่อเป็น เอา G กับ F ต่อเป็นห่างครับ แล้วก็เอา H ต่อเป็น R แล้วก็หัน B ไปทางครับ
โอ้ ก็สี่ก้านใช่ไหม
นะครับ
โอเค มีสามก้านไหม โอ
แล้วค้รูคิดยังไงอ่ะ
สองห้องนี้จะคิดได้ไหมนะสามก้านนะลูก เ
แล้วครูหันยังไง
มันต้องมีสิ
แล้วครูทำแล้วครูจะทำยังไงอ่ะครูทำไมครูถึงได้สามก้าน
เอาช่วยกันคิดสิ ช่วยกันคิดเร็ว ครูได้สามก้านเนี่ย ตอนนี้ครูมองเห็นว่ามันได้สามก้านอะ
เอสามก้านหรือว่าครูเอา
ใช่ ใช่ค่ะ ได้สามก้านค่ะ
หรือว่าครูเอา D กับ E มาด้วย A กับ C D E D E ต่อกับ H F
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
3 ก้าน ครูใบให้นิดนึงได้ไหม ดีไหม
ได้
ใบให้นิดนึงเนาะครูว่าครูเอา
ได้ได้ ได้
ตัว
H
H
H
ไปเป็นตรงนี้ ตัดตรงนี้ออกแล้วมาเป็นตรงนี้
A
แสดงว่าปลาหัวมันอยู่ตรงนี้แล้วใช่ปะ ใช่ปะ
เดี๋ยวก่อนนะครูขยับตรงนี้มาตรง
ช่วยกันคิดเร็ว
ครูเอาพวกตัวอักษรภาษาอังกฤษมารวมกันให้ได้เป็นแบบส่วนหนึ่งใช่ไหมครู
เอา ครู หนูรู้สิ่งที่ครูคิดคืออะไร ก็คือครูขยับ A กับ B
เอา A ลงมาครับ
กับ B ด้วย
A ลงมาต่อท้าย
ต่อท้ายตรงไหนลูก
ครูใช้ A ใช้ B A กับ
ต่อท้ายตรง
B
C ครับ
อ๋อ A มาทางนี้ใช่ไหมคะ
ครูใช้ A กับ B อ่ะ เนี่ยครูใช้
โอ้แล้วไงต่อคะ
A กับ B อ่ะ
ปลาเริ่มมาแล้ว
ก็เอา B ไว้ต่อ
ก็เอา B ลงมาอยู่ตรง
ไป มือ
H ครับ
ปากมือปาก
นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้เก่งมากเลย
เนี่ย กลับด้านเหมือนกันเลย
ก็ได้ปลาหันหน้าไปแล้วใช่ไหม
ครูหนูก็คิดเหมือนว่าถูกเลยครูหนูก็
ใช้กี่ก้าน
สามก้านครับ
เก่งมากลูกใช้3ก้านโอเคไหมมีวิธีอื่นอีกไหม
อ้าว โอเคใช้สูตรของครูดีกว่าสามก้านแต่ครูที่
เนาะโอเคนะ สรุปก็คือแบบนี้เนาะใช้
หนูว่าไม่มีทางอ่ะที่ จะมีใครต่อได้แค่สองด้านอ่ะ
แล้วถ้าครูไม่เอาทางนี้อ่ะครูไปทางอื่นได้ไหมอ่ะ
เพราะความมัน ก็ได้อะ
จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนก็ได้ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ครูก็ใช้สูตรเดิมสิครูใช้
ใช้สูตรเดิมแต่แทนที่เราจะเอาจากข้างบนย้ายมาข้างล่างเปลี่ยนเป็นจากข้างล่างย้ายขึ้นไปข้างบนแทนเนาะ
กับ ใช้สูตร
เนาะ
ได้ครับ
นิรัชยาเหรอลูกนิรัชยาให้ครูอธิบายใหม่อีกรอบไหมคะ ที่หนูบอกหนูได้4อะลูก เอาใหม่ไหมอีกรอบไหมลูก อะโหลอะโหลอะโหล จะไปเกมต่อไปแล้วนะนิรัชยาตอบหน่อย
คือครูใบ นี่คือครูใบหรือว่าครูเฉลย
อันนี้เฉลยแล้วครับตอนแรกใบก็คือเอา H ลงมาไงแล้วเมื่อกี้วัสุกับหนูช่วยกันตอบใช่ไหมให้เอา A กับ B ลงมาใช่ไหมก็เลย
หนูคิด
เฉลยแล้ว
ความย้อนแบบวัตถุเลยอ่ะ
ก็เลยเฉลยแล้ว
หนูว่าต้องเอาเอง
เนาะ ต่อไปครูถามว่ามีใครงงไหมคะตรงนี้ให้อธิบายใหม่ไหม
ไม่ครับ ไม่ครับ
เมื่อกี้จิรัชยาใช่ไหมลูกที่ส่งข้อความมาว่าได้แค่4อ่ะ หนูต้องให้ครูอธิบายใหม่ไหมลูก
ไม่ยังหาย
ฮัลโหลจิรัชยาอยู่ไหนจ๊ะ อ้าวเพื่อนช่วยสะกิดเรียกหน่อยสิเขาไปไหนแล้วเนี่ย พิมพ์ก็
เขา
ไม่ต้องค่ะโอเค
ไม่ต้อง
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะข้อต่อไป แต่แดนอันนี้ทำแล้วจำได้ไหม ใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลจำได้ไหม เนี่ย ไปเป็นอันนี้แล้วก็ไม่ได้หลายแบบเลยไม่ใช่เฉพาะอันนี้อันเดียวเนาะจำได้ใช่ไหมที่เราคิดกันเมื่อคราวที่แล้วเนาะ ไปอันนี้จำได้ไหมที่บอกว่ามี มดนงหนุ่ยใช่ป่ะ ของสองชิ้นอันไหนไม่ใช่ก็กากบาททิ้งจำได้เนาะ ไป ข้อนี้บ้างเด็กๆคะร่วมกันสังเกตและวิเคราะห์ภาพบนจอนะคะจากนั้นให้หนูเลือกภาพที่หายไป นะ
ครูหนูขอลอกปลาใหม่
บอกครูหน่อย
ครูหนูขอลอก
บอกครูหน่อยว่าภาพไหนหายไปลูก
ครูหนูขอลอกปลาหน่อยครับหนูเขียนไม่ทัน
ตรงกลางค่ะ
ตรงกลาง
หนู
ที่สอง
สอง
ที่สอง
สองเหรอลูกอันที่สองตรงกลางใช่ไหม มีคนเลือกอย่างอื่นไหม
ใช่ค่ะ สองสองสอง
มีคนเลือกอย่างอื่นไหม
ไม่มีครับไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
เลือกอันนี้เพราะอะไรอะลูกเพราะอะไรถึงเลือกอันนี้กันเพราะหนูดูจากเส้นไหน
แน่นอน เส้นมันต่อกันได้อะครู
อ๋อหนูดูเส้นไหนอะเส้นไหนที่มันต่อกันได้อะลูก
ดูจากเส้นกลมๆอะครูเส้นมันเลี้ยวอะ
เส้นเลี้ยวๆเหรอ เขาเรียกว่าเส้นรอบวงกลมหรือเปล่าลูก
เส้นกลมๆอะ
ใช่ป่ะ
ใช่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 
เส้นนี้ใช่ไหม เส้นนี้ใช่ไหมเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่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 
โอเคถูกต้อง ดูรูปต่อไป
เย้
ดูรูปต่อไปนะ ดูรูปต่อไปนะ
ครูครับ ครูครับครูหนูขอลอกปลาหน่อยครับ
ครับผม ลอกปลาเหรอ
หนูเขียนไม่ทัน
ลอกปลาใช่ไหม
ครับ เขียนไม่ทันครับ
นี่เหรอ
ครับ
อ่ะไวเลยครับ
หนูเขียนไม่ทัน
ครับ ใครลอกปลาไม่ทันไวเลยครับ ไวเลยค่ะ หนูก็วาดเฉพาะรูปนี้ใช่ไหมปลาใช่ไหม
เฉลยด้วยใช่ไหมครับ
จ๋า เนี่ย
ต้องลอกเฉลย
จากรูปนี้หนูก็ไปเป็นรูปนี้ใช่ไหมลูกสองรูปนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ก็ขีดไปใช่ไหมแล้วเขียน A เขียน B ใช่ไหมลูก
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะมีใครยังไม่เสร็จอีกไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ ผู้หญิงจ๋าหนูเสร็จยังลูกผู้หญิง ทันไหมเนี่ยครูเห็นหนู N and M หนูเสร็จไหมลูก ยังเขียนอยู่เลย เสร็จปะจ๊ะลูก เสร็จแล้วเนาะ โอเคไปต่อแล้วนะ เมื่อกี้ถึงข้อไหนแล้วถึงข้อนี้แล้วนะ หนูคิดว่าภาพไหนหายไปคะ
ภาพที่สามครับ
สาม
ภาพสามครูภาพสามภาพสามสามสาม
ภาพที่สามค่ะ
สามคือภาพนี้เหรอลูก
สาม ครับใช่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 
อ่ะแล้วภาพนี้อ่ะภาพนี้ใช่ไหมภาพเนี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่
วันนี้คือไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมภาพนี้ไม่ใช่เพราะอะไร
วันนี้
มันไม่ที่สองครับ
เพราะว่า ดูจาก
จุดมันเล็กเกินไป
อ๋อจุดมันเล็กเกินไป
โอ้มัน
เพราะหนูดูจากอะไรลูก หนูดูจากข้างบนมันใสๆไม่มีแรงเงาใช่ป่ะ
ดูจากสามเหลี่ยมอันที่สอง
ไม่มีสามเหลี่ยมทึบ แต่พอมาเป็นสามเหลี่ยมด้านล่างมันจะมีสามเหลี่ยมทึบอันนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
วงกลมใสๆไม่มีทึบเลย ก็มาเป็นวงกลมที่มีทึบใช่ไหม
ก็ไม่ใช่
ใช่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 
มันต้องมีสามเส้นนะครูถ้าสามเหลี่ยมอะเดี๋ยวครู
สามเส้น
ใช่ใช่ใช่
แต่แล้วทำไมตรงนี้ก็มีทึบทำไมไม่เหมือนกันตรงไหนอะลูก
มันไม่เหมือนเพราะว่าทึมมันเล็กกว่า
อุ้ยครูทำไม
อ๋อเพราะว่า ระยะห่างระหว่างนี่เปล่าเส้นรอบวงเส้นรอบรูปตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นเท่ากันใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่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 
แต่อันนี้ระยะห่างมันยาวเหลือเกินใช่ไหม
มันมากเกินไป
โอเค
มันมากเกินไป
โอเค
สี่เหลี่ยมบาร์บูด้า
โอเค
สี่เหลี่ยมบาร์บูด้า
อ่ะไปต่อนะ ไปต่อนะสรุปว่าตอบข้อนี้นะ
ครับ
โอเค
ครับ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 
แล้วข้อนี้ล่ะคะหนูว่าตรงไหนหายไปลูก
สี่เดี๋ยวห้าหกเหลี่ยมครูหกเหลี่ยม
เหลี่ยม
เหลี่ยมหายไป
เหลี่ยมคูหกเหลี่ยมเหลี่ยมเด้ออันแรกครู
เหลี่ยม
อันนี้หนึ่งครู
อันนี้เหรอคะ
หนึ่งคูหนึ่ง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 
อันนี้เหรอเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะอะไร
โอ้มันมีสามเหลี่ยมห้า
เพราะว่าสองอันข้อสองมันมีไปแล้ว
สาม แล้วก็สี่
สี่ห้าหก
อ๋อเพราะหนูดูเหลี่ยมมันเหรอลูกอันนี้สามเหลี่ยมอันนี้สี่เหลี่ยมอันนี้ห้าเหลี่ยมอันนี้ก็เลยน่าจะเป็นหกเหลี่ยมเหรอลูกเหรอ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ๋อโอเค
อันนี้คือตอบ
มีเหตุผล
มันเหลี่ยมเตอะ
โอเคมีเหตุผล
เหลี่ยมเตอะ
ถูกต้องอ่ะข้อต่อไป
เหลี่ยมเตอะก็มา
ฟังให้ดีนะข้อนี้นะเขาบอกว่า ให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันออกแบบและวาดภาพการจัดเรียงของใช้ในห้องครัว และระบุเหตุผลประกอบการออกแบบด้วยถ้านักเรียนมีของและอุปกรณ์เหล่านี้ได้แก่ตะหลิว ช้อนกระดาษทิชชู่เครื่องปรุงรสหม้อ ซอสน้ำปลาคู่มือการทำอาหาร
โอ้
น้ำมันพืชและกระทะฟังให้จบก่อนนะ และเขาให้เงื่อนไขมาว่าให้แนวคิดมาว่าในการจัดเรียงเนี่ย
โอเค
1. เตาแก๊สและก็อ่างล้างจานเนี่ย เป็นเครื่องใช้ที่สกปรกง่าย 2. กระดาษทิชชู่แบบม้วน ทำความสะอาดอุปกรณ์ได้หลายชนิดแต่ไม่ควรจะกลิ้งไปกลิ้งมา แสดงไม่ควรวางกลิ้งไปกลิ้งมาไม่วางนอนเนาะวางนอนมันจะกลิ้งใช่ไหม 3. ใครเปิดเสียงอะไรลูก
หนูไม่คอมหนูไม่มีเสียงสุด
3 3 ในห้องครัวควรมีอุปกรณ์แบบแขวนติดผนังเพื่อประหยัดพื้นที่
ใช่ใช่
4 เมื่อทำอาหารควรจะมักจะต้องใช้เครื่องปรุงเสมอแสดงว่าเครื่องปรุงมันต้องอยู่ใกล้ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ใช่ครูใช่
5การทำอาหารบางครั้งต้องศึกษาคู่มือการทำอาหารด้วย 6ในห้องครัวมีลิ้นชักและก็ชั้นเพื่อให้ประหยัดพื้นที่
ครู
อ้าวไปดูภาพ
ครูนี่คือ ครูนี่คือโจทย์หรืออะไร
อันนี้คือแนวคิดในการจัดเรียงเดี๋ยวเขาจะมีภาพให้ลูกใส่เลขลงไปในภาพโอเคไหม โอเคไหม
แล้วก็คือให้เราว่า
รู้แนวคิดแล้วนะแนวคิดจำได้ยังแนวคิด
จำได้แล้วครับ
เตาแล้วก็อ่างล้างจานสกปรกง่าย กระดาษทิชชู่ เช็ดได้หลายอย่างแต่ห้ามกิ้งไปกิ้งมาแสดงว่าต้องวางตั้งแบบนี้ถูกไหม ใช่ป่ะ
ใช่ครับก็ใช่ครับครับไม่ก็
ในห้องครัวควรมีอุปกรณ์ที่ไว้แขวนก็คือต้องมีตะขอแขวนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อทำอาหารก็ต้องมีเครื่องปรุงแสดงว่าเวลาทำใกล้ๆเตาก็ควรจะมีเครื่องปรุงวางอยู่ใช่ไหม
จะ ไม่ก็อยู่ใต้ตะกร้าไม่ก็อยู่ในแย่ไหม
เนาะ อ่ะ แล้วก็การทำอาหารบางครั้งต้องศึกษาคู่มือด้วยแสดงว่าต้องมีคู่มือด้วย ใช่ไหม
ต้องมีมือในการทำอาหารด้วย
แล้วก็ ในห้องมีลิ้นชักก็ควรจะมีลิ้นชักไว้ใส่ของใช่ปะ แล้วก็ควรมีลิ้นชัก
หรือว่าใส่ช้อนใส่อะไรอะครูใส่ตะหลิว
เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปออกแบบกันเนาะอ่ะ พร้อม
อยู่บ้าน
ไปจ้ะ อ้าว
นี่ไง
เด็กน้อยลองวาดรูปครัวลงไปแล้วใส่อุปกรณ์ลงไปในครัวสิคะ
มาแล้ว คือครูตั้งให้หนูวาดครัวอยู่ในนั้น
ใช่
แล้วก็
แล้วหนูก็ใส่อุปกรณ์ลงไปในครัวสิคะ
ไปอุปกรณ์ แต่ว่าน้องเมื่อกี้หนูต้องจำไว้ให้ดีหนูว่าสามอยู่บนโต๊ะ หนูว่าการชูมันอยู่บนโต๊ะ
อ่ะลองดูลองดู
ว่ากาชูไม่ควร ให้มันกลิ้งไปมา แสดงว่าเขาก็ต้องวางเป็นแนวตั้งอยู่บนโต๊ะ
เป็นไปได้เป็นแนวคิดที่ดี
วาดห้องครัวก่อนแล้วกันไม่วาดห้องครัวเลย
โอเค เป็นแนวคิดที่ดี
เอาไม้ไปทำ
ดีมากครับ
แบบน่าจะหมด
อนุรุตครับหนูทดได้เลยนะครับลูกวาดห้องครัวได้เลยครับ
กูไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมหนูชอบหลุด
<laughs> วาดห้องครัวได้เลยครับลูก
เพราะว่า เน็ตหนูมันก็ดีนะครูแต่หนูไปกดอะไรของมันก็ไม่รู้อะอยู่ดีๆมันก็หลุดเองอะครู
โอเค
ของคอม
โอเค ทุกคนวาดห้องครัวแล้วก็วาดสิ่งที่หนูจะใส่ลงไปในแต่ละวงกลมลงไปในนั้นเนาะ ว่าหนูอยากจะหนูคิดว่าไม่ใช่อยากจะเพราะเรามีแนวคิดไปแล้วใช่ไหมเรามีแนวคิดไปแล้วเมื่อกี้นี้ หนูต้องใส่ตามแนวคิดที่เขาให้มาเนาะ
หนูนึกว่าหนูนึกว่าให้ครูให้วาดตามจินตนาการตอนแรก
หรือหนูอยากจะวาดห้องครัวตามจินตนาการของลูกล่ะแต่ต้องมีที่แขวนอะไรแบบนี้นะใช่ปะ
ใช่
ก็ได้อยู่นะคะ ถ้าหนูอยากจะวาดตามจินตนาการก็ได้นะ แต่หนูต้องมีที่แขวน มีชั้นวางของ แล้วหนูต้องบอกให้ได้ว่าหนูจะใส่อะไรไว้ในชั้นวางของบ้าง หนูจะแขวนอะไรบ้างในภาพ
โอ้
เนาะ
แล้วเขาเอาตู้เย็นมาทำไมเนี่ยตู้เย็นเขาไม่ได้เอามาทำอะไรเลย
<laughs> อ้าวเขาก็เขียนองค์ประกอบให้ดูเป็นห้องครัวไงคะ
อ๋อเราจะวาดตามห้องครัวตามนั้น
อ่ะ หนูจะวาดครัวของหนูที่บ้านก็ได้ แต่เอาวางของให้ครบ60อย่างนะ
ไม่
วางของให้ครบ10อย่างเนาะ
โอ้โห60อย่างเหรอ
10 อย่าง
หนูวาดในนี้ดีกว่า
10อย่างลูก10 อย่าง
กูบอกว่า 60อย่างอ่ะ
10อย่างลูก
ตอนแรกหนูได้ยิน
10อย่าง10อย่าง
เมื่อกี้หนูได้ยินว่า60
<laughs> ภาพพื้นหลังครูดูหรูหราไหม ดูบ้านครูหรูหราไหม <laughs>
โอ้สะอาดปิ้งเลยคุณ
สะอาดปิ๊งเลย
ผมไม่เห็นเลยครู
สะอาดปิ๊งเลย
อ้าว ก็นี่ไง
ตอนแรกผมมองห้องครัวกลับหัว
อืม
ทำไมหนูยังเห็นอยู่เหมือนเดิมเลย มาถึงเวลาวาดแล้ว เราว่าตู้เย็นมันต้องให้เหลี่ยมๆอ่ะตู้เย็นมันเหลี่ยม โอเคงั้นขอวาดกระดาษ
ค่ะเด็กๆมาค่ะ เฉลยค่ะเด็กๆ เด็กๆว่า3ตรงที่แขวน3วงนี้คือน่าจะเป็นอะไรดีคะลูก น่าจะเป็นอะไรลูก3วง
ตะหลิว แล้วก็เครื่องปรุง
ตะหลิวเหรอลูก ตะหลิวนี่เลขอะไรคะ
ค่ะ
อาจารย์
เลข1 เนาะ
อาจารย์
แล้วก็อะไรอีกลูก
แล้วก็ช้อนกระทะ
กระทะ
กระทะใช่ไหมอ่ะกระทะแขวนไว้ใช่ไหมแล้วอะไรอีกลูก
หม้อ
หม้อ โอเค ส่วน4อย่างนี้ล่ะคะลูกที่อยู่ในตู้เนี่ย4อย่างนี้อะไรคะ ที่อยู่ข้างบน
ซอสเบอร์ 4เบอร์ 5 4 5 6
ซอสเบอร์4 นะ เบอร์ 5 นะ
หนูขอวาดเตาหลิว
เบอร์ 6 เบอร์ 8
เบอร์6แล้วก็เบอร์8น้ำมันใช่ไหมลูก โอเค
และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นทิชชู่วางอยู่ตรงกลาง
อันไหนคะลูกอย่างสุดท้าย อันนี้เหรอ
วางไว้ตรงโต๊ะค่ะ
อันนี้เป็นทิชชู่ใช่ไหมคะทิชชู่ แล้วตรงนี้ล่ะคะ 2อันนี้ล่ะลูกที่อยู่ในตู้ในเก๊ะในลิ้นชัก
ตรงนั้นก็จะเป็น
อยู่ในลิ้นชักเป็นอะไรเอ่ย
ช้อน
ช้อนกับอะไรคะ
กับ
สมุด
น้ำมัน
สมุดน้ำมันไปแล้วลูกน้ำมันไปแล้ว
สมุด
สมุดคู่มือใช่ไหม
สูตรอาหารแล้วก็ช้อนค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากเลยลูกชลทานถูกหมดเลยใช่ไหมทำเสร็จแล้วด้วยถูกด้วย เดี๋ยวระบายสีแล้วก็ส่งได้เลยใช่ไหมคะ
หนูไม่ได้ชื่อชลทาน
หนูชื่ออะไรอะคะ ใครตอบ
เขาชื่อปาปิยาค่ะ
เอาเหรอ <laughs> แล้วชลทานชื่อใครอะคะ
ชื่อปาเปีย
ขอโทษค่ะลูก อ่ะ ชื่ออะไรนะ อะไรปียานะ ออนปียาเหรอ
ปราณปิยาค่ะ
ปราณปรียาโอเคปราณปรียาแล้วทำไมหนู
ปลานปี ปานวาลี
แล้วเปิดกล้องได้ไหมไปไหนแล้วล่ะ อ้าว
เปิดไม่ได้
อ๋อเปิดไม่ได้ อ้าวสรุปว่านี่ครูคุยกับคนไหนกันแน่เนี่ยเมื่อกี้มันแวบๆมาสองคน เนาะ สับสนเลย
จะใส่เขาเป็นฝาแฝด
โอเค ตามนี้นะคะเด็กๆนะคะ
โอ้ ยังไม่เสร็จเลย
จ้า อ่ะเดี๋ยวสวัสดีกันไว้ก่อนเนอะเผื่อบางคนจะไปทำต่อในอัลบั้มเนาะโอเคไหมอ่ะทุกคนทำความเคารพ
เดี๋ยวหนูขอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบ คุณ
ขอบคุณครับ
ครับ คุณครู
ครู ปาปิยาปานวารีประธานคุณ
Thank อะไร Thank you
วารีและไป
Thank you teacher.
เสีย
เสียเสีย
เสีย เหล่าซือ
ขอบคุณหลายหลายเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อโอเค จ้าใครอ่ะจ้าเก่งมากเก่งมาก
หลายๆเด้อ